การศึกษาหมาหางด้วน พลโลกยุคปัจจุบันจึงอยู่ในฐานะที่ยากที่จะมีธรรมะ มากยิ่งขึ้นทุกที เพราะหลง มีรสนิยมแห่งการตามใจตัวเอง อันเป็นข้าศึกต่อธรรมะ โลกทั้งหมดสำเร็จ อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ โลกจึงมี และเกิดกรณีต่างๆที่เป็นปัญหา เพราะไม่รู้ความจริงของเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือโลก อย่างถูกต้อง อย่าเอาพระไว้ที่วัด ความถูกต้องทางกาย ทางวาจา ทางใจ นั่นแหละเป็นพระ แล้วพระต้องอยู่กับเราตลอดเวลา ศาสนวัตถุก็ดี ศาสนสถานก็ดี ศาสนพิธีก็ดี ยิ่งมีมากยิ่งปิดบังการเห็นธรรม แม้แต่จะเห็นเปลือกของธรรม ก็ยังยาก จะต้องช่วยกันชำระสะสางปรับปรุง สิ่งนั้นๆให้มีการปิดบังน้อยลง คนเราทุกวันนี้ ดิ้นรน ไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี และสุดท้ายทุกคนก็จะได้ในสิ่งเดียวกันคือ ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีใคร จะอยู่ในโลกคนเดียวได้ จงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีมิตรภาพในฐานะเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน คนฉลาด ไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น ต้องรู้จักนิ่ง อย่างมีสติให้เป็นไปด้วยความรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูด ให้มากยิ่งกว่าสิ่งที่ควรพูด คนสมัยก่อน ถ้าคิดถึงความตายเขาจะรีบทำความดีให้มากก่อนตาย แต่คนสมัยนี้ เมื่อคิดถึงความตาย ว่าจะต้องตายแน่ๆ มันรีบกิน รีบเล่น รีบเอาเปรียบคนอื่น พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งบรมธรรม สำเร็จได้ด้วยใบไม้ในกำมือเดียว ไม่ต้องเรียนจนจบพระไตรปิฎก ไม่ต้องเรียนกันมากมาย ชั่วใบไม้กำมือเดียวว่า ทุกข์เกิดขึ้นอย่างไร ดับทุกข์อย่างไร นี่ก็กำมือเดียว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าจะพูดในสิ่งที่ไร้ประโยชน์แล้ว ไปนอนเสียดีกว่า ภิกษุ แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ถ้าเป็นภิกษุที่ถูกต้องจะต้องปฏิบัติเพื่อเอาชนะภัยในวัฏสงสาร จึงจะมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการกินอาหารของผู้อื่น การกระทำของตนเองก็ยังมิได้ถูกใจตนเองเสมอไป นับประสาอะไร จากการกระทำของคนอื่น พึงระวังความฉลาด เพราะคนฉลาด เวลามันร้าย มันร้ายได้ลึกซึ้งกว่าคนโง่ สันโดษคือความพอใจในสิ่งที่ทำอยู่ มีอยู่ เป็นอยู่ ได้อยู่ คนเราที่มีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติไม่เป็นบ้าไปก็เพราะมีสันโดษ ถ้าไม่มีความพอใจบ้างก็จะรู้สึกกลุ้มอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดก็จะกลายเป็นโรคเส้นประสาท นักปราชญ์ที่แตกฉานในธรรมะก็ยังพลาดได้ เพราะเหตุที่ว่าไม่มีสติสัมปชัญญะ ฉะนั้น ความรู้หรือวิชานี้ยังต้องอาศัยสติอีกทีหนึ่ง ไฟไม่เคยอิ่มเคยพอด้วยเชื้อเพลิงสันใด การตามใจตัวเองก็ไม่มีวันอิ่มวันพอด้วยสิ่งที่ช่วยประดิษฐ์ขึ้นบำรุงบำเรอตนฉันนั้น